นะปรากฏการณ์ผึ้งแตกรังเห็นไหมศักดิ์สิทธิ์ไหมทีนี้
หลวงปู่ลิ้นนะคะ
พี่เมซ่าสวัสดีครับเห็นไหมครับหลวงปู่ลิ้นทีนี้ผึ้งแตกรังเอาแม้ไปถึกตอดถึกต่อยเนี่ยกับผู้นั้นแล้วบัดนี้แตกกัน
ผู้นั้นก็สิโดน เนี่ยยังสิมี
ผู้นั้นถึก
พยานปากโถยังสิมีอีกนะนี่
พึ่ง นั่นก็มีอีกนี่ เห็นไหมครับคนที่โดนต่อยเอาโดนทุกคนเลยนี่เห็นไหม เห็นไหม ศักดิ์สิทธิ์นะ เอาอยู่ซื่อๆมันสิห้ามจะได้บาน โอ้ยตายเลยทีนี้
ร้อยวันพันปีเนาะผึ้งมัน่ผึ้งที่อยู่บน
ใช สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ใช่
หลวงปู่ลิ้นอ่ะ
อะไรพี่ตุ้ม แต่ก่อนถามข้าวอยู่ไหนตอนนี้จะถามว่าขอโทษเป็นไหมใช่หนึ่งคนเราเขาไม่พูดความจริงเขาไม่จริง
มันไม่ขอโทษค่ะพี่ตุ้ม
เขาไม่จริงใจกับเราคนคนนี้ถ้าเขาไม่จริงใจกับเรานี่แหละครับ คืออย่าไปคบครับคนแบบนี้
อย่าดื้อดึงถอยออกมาเลย
อย่าดึงครับถอยออกมาหนึ่งนะครับถ้า
มันจะได้เจ็บไม่เจ็บเยอะ
คนเราไม่ต้องพูดความจริงนะถ้าจะจริงใจต่อกัน นะครับ
นี่แหละคือส่วนหนึ่งที่เราอยากจะสื่อให้เห็นถึงพฤติกรรมนะคะ
ใช่ ใช่
ในเรื่องของพฤติกรรมเพราะว่าพฤติกรรมนี่นำพาเป็นสารตั้งต้นในการกระทำ
ใช่
หนึ่งพฤติกรรมอะไร คุณโกหกคุณไม่พูดความจริงคุณไม่เคยยอมรับความจริง
ใช่ ใช่
สอง
และเขาก็ไม่เคยขอโทษใครใช่
สอง พฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงคุณก็มีเช่นกัน
ใช่ มีเหมือนกัน
ให้คิดไปถึงนู่นแหละคดีหลักเนาะ
ใช่อันนี้ก็เห็นไหมครับคลิปเขาทำเองเขาไลฟ์สดเองนะอันนี้คือความก้าวร้าวความอารมณ์รุนแรง นะครับการอย่าเอาดั่งใจของตัวเองนะครับพี่น้อง FC นะ เก่งอยากโชว์พาวอวดผู้หลักผู้ใหญ่ จะไปให้คนนี้ช่วยเห็นไหมครับพฤติกรรมของเขาเห็นไหมครับ
และทุกวันเนี้ย
อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ
สิ่งพฤติกรรมของเขาที่แสดงออกมาเนี่ยมันทำให้รู้ว่าเขามีแบ็คหรือเขามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช
ใช่ ใช่
วยเหลือนะคะนี่คือส่วนหนึ่งนะที่ทำให้
่
ในส่วนของคดีหลักมันเดินหน้าได้อ่ะ
ใช่
ให้คิดภาพรวมอ่ะพี่น้อง
ใช่
นะ ในส่วนที่ว่าอ้างถึงผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนมากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเกี่ยวข้องกับเขาก็จะเกี่ยวข้องกับคดีด้วยนะ
ใช่ ใช่
จะบอกให้
ใช่นี่แหละ
คิดเอา <laughs> มาเว่าเดี๋ยวสิสวย
คิดเอาเองทีนี้ คิดเอาเองครับพี่น้อง
<laughs>
FC
นะ
คนที่เกี่ยวข้องกับคดีเลยนะครับนะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะปกป้องหรือว่า
ใช่ ใช่
ช่วยเหลือเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับคดีค่ะ
ใช่ ถ้าเขามีปัญหาแล้วเขาจะโทรไป
มันก็ออกมาจากปากเขาแล้วก็ออกมาจาก
<coughs>
ในส่วนที่เขาไลฟ์สดหรืออะไรทุกอย่างไม่มีใครไปสืบไปสอบหรือว่าไปกล่าวหาอะไรเขาพูดออกมาของเขาเองนะคะในแต่ละเรื่องนะ
ใช่ ใช่
แม่
<chuckles> เอาดันๆ 1,000 ไลค์อัน 1,000 ไลค์นะครับเอาบกคนไลค์ไหม นะครับพี่น้อง FC ตอนนี้นะครับอย่าลืมนะเอาดันๆนะครับนะเอา 1,000 ไลค์นะครับท่านยังไม่กดตอนนี้อย่าลืมนะครับ คดีมันจบไปแล้วนะเขาทำงานจบหมดแล้วนะ แล้วคุณจะไม่ให้เขาช่วยเหรอเขาจะเอายศเอาตำแหน่งเอาหน้าที่ก็มาไม่ช่วยหรอก
เขาไม่ช่วยหรอกแต่ว่าพูดถึงเวลาเขาอ้างถึงอ่ะ
ใช่จะไปอ้างทำไม
เขาอ้างถึงแต่คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีอ่ะเออมันก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเออ
ใช่
มันก็ต้อง มีส่วนน่ะเนาะเออเขาถึงได้อ้างได้
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเออ
มันเป็นแบบนั้นไง นะครับเห็นไหมครับผลสุดท้ายไม่เหลือใครนี้ อารมณ์รุนแรง นะครับ
แล้วก็เป็นคนที่แค้นฝังใจ
ใช่แค้นฝังใจแล้วผมบอกได้เลยครับแค้นฝังใจ
คนนี้แค้นฝังใจนะถ้ามันจะเอามันเอาให้ได้
ใช่เอาให้ได้
ไม่ว่าจะด้วยเหตุไม่ด้วยไม่ได้มันจะได้เอาเล่ห์ด้วยกล
ไม่ได้เอาด้วยเล่ห์ด้วยเอาด้วยกลทีนี้เอาจนได้เห็นไหมน้องมันยังเอาเลย
เอา มันไม่มีศีลธรรมนะอีนี่นะมันเอาทุกทางนะเออ
ใช่เอาทุกทาง เห็นไหมขนาดเขาเล่นไฮโลมันก็จอบจังหวะเลยนี่
ใช่ค่ะไม่เอ่ยชื่อนะคะเล่านิทานนะคะ
ไม่เอ่ยชื่อนะครับเล่านิทานนะครับนะอันนี้ก็รับผิดชอบตัวใครตัวมันเด้อนะครับเราก็พูดนิทานของเราไปนะ
อืม เล่านิทานนะคะ
อย่าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้นะครับอย่าไปเอ่ยถึงชื่อบุคคลที่3ที่4นะครับนะ อันนี้มันก็เป็นแบบนี้
ตัวละครทุกตัวเราพูดขึ้นมาเนี่ยเป็นแค่ตัวสมมุติขึ้นมานะคะไม่มีตัวตนอยู่จริงเด้อ
ใช่ ใช่ คิดจะว่าหนึ่งการไปถ่ายเขาเล่นไฮโลเนาะคือการรอจังหวะไง เข้าล็อกเข้ารอยก็มีการจ้างกันเกิดขึ้น ตั้งแต่อะไรครับนี่แหละครับมันจะเกิดมหกรรมการแฉกันแล้วก็มีการอะไรขับไล่ยูทูบหรือมันมีเรื่องหลายอย่างนะครับพี่น้อง FC นะ คนใกล้ชิดเขาออกมาพูดนะออกมาพูดเลยครับให้สังคมตาสว่าง
คือมันจะเอาคืนอ่ะมันไม่ได้คิดหรอกว่าด้วยวิธีไหน
ใช่ ใช่ ใช่
ด้วยวิธีสกปรกมันก็ทำอีนี่น่ะเออจะบอกให้เลยนะเออ
ใช่ ใช่ อย่าไปเข้าข้างคนผิด นะ อย่าไปเข้าข้างคนผิดอย่าไปทำบาปต่อไปเลยพูดความจริงออกมาเลยให้สังคมได้รับรู้นะ ให้สังคมนี่แหละครับผมดูหนังหน้ามาแล้วครับสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วตอนนี้แต่ไม่ออกมาพูดเห็นไหมครับออกมาพูดให้เขาและให้ FC ไปถล่ม แล้วไปยืมปากแม่นอกไส้มันทีนี้ เห็นไหมครับจะไปยืมปากแม่นอกไส้จะไปยืมปากคนอื่นเพราะส่งข้อมูลให้คนอื่นทีนี้เห็นไหม นะครับมันจะไปส่งข้อมูลให้คนอื่นออกมาด่ามันทีนี้ ออกมาด่าตีนอุ้งหมูอีกทีนี้เห็นไหม มันเป็นแบบนั้นครับพี่น้อง FC นะ รอดูได้เลยครับความบรรลัยนะครับเกิดเรื่องแน่นอนครับเสกันแน่นอนตอนนี้ นะครับนะ รออีกไม่นานครับพี่น้องอย่าไปรออ้าวกูเป็นกำลังใจให้มึง
ตอนนี้นะวัตถุประสงค์เดียวของมันคือการสร้างบ้านใหม่ให้เสร็จ
ใช่
นะก็ฝากถึง FC
วัตถุประสงค์เดียวเนี่ยนะ เอาเลย
ฝั่งนู้นด้วยนะว่าเออถ้า
ครับ
มันได้ประสงค์เขาเรียกอะไร
ใช่
มันสำเร็จ
ใช่ ถ้าได้ดังใจแล้ว
แล้วมันก็ มันก็ ถีบหัวส่ง
ผลประโยชน์สุดท้ายตอนนี้ก็เร่งจะนะเร่งจะทำบ้านให้มันเสร็จเร็วๆนะตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คืออยากสร้างบ้านให้มันเสร็จอะไร ทำทุกสิ่งทำทุกวิธีทางที่จะอะไร ที่จะหาเงินมาสร้างบ้านให้มันเสร็จไง เห็นไหม กำลังจะกอบโกยตอนนี้มันก็ คนทุกคนก็ตาสว่างไม่มีใครไปช่วยแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรพี่มะพร้าว ก็หนีแล้วพี่นอของหนูพี่หัวดำก็ไปแล้วพี่หัวดำก็เข้าใจแล้วก็ได้โทรหากันกับอี ตีนุ่งหมูแล้ว เขาก็ไม่เอาแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ เพราะอะไรครับผมเชื่อว่าเขาต้องมีเหตุมีผลแน่นอน นะครับแล้วการที่เอาสองคนนี้นะครับไปงานวันเกิด พี่อะไรเนี่ย มีดารีบอกมี
มาบรี
บอก เห็นไหมครับการที่เอาสองคนนี้เขาก็ไปเล่าความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมึงไม่ได้ไปนี่มึงก็เกิดความโมโหมึงเกิดความคับแค้นใจ นะครับผมว่าแค้นแน่นอน มาบารี นะครับเนาะ นะครับมันก็เกิดความคับแค้นใจทีนี้ แต่ว่า มันแค้นใจอยู่แล้ว ไม่พอใจอยู่แล้วเอาข้อเป็นประกันเลย
หัวใจมันอะไม่เอาใครอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เอาใครอยู่แล้ว
ที่มันพูดดีทำดีด้วยอ่ะก็เพราะผลประโยชน์บางอย่างถ้าสมมุติมันบรรลุผลประโยชน์แล้วอ่ะมันถีบพร้อมถีบหัวส่งทุกคน
ใช่ ผลประโยชน์ครับผลประโยชน์ นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละ
อ่า
นี่แหละ อีนี่มันจะฉลาดหนึ่งนะครับคนไหนที่พูดเข้าข้างมันสนับสนุนมัน
หรือว่า
ได้ผลประโยชน์มันใช่
มีผลประโยชน์ให้มัน มีผลประโยชน์ให้มันนะมันก็จะชื่นชมแล้วก็พูดถึงบ่อยๆอย่างตอนนี้พูดถึงบักศอกนี่ไม่เว้นไม่วายไม่เว้น
ใช่ ใช่ พูดผมบ่อยๆใช่
และวันใดวันหนึ่งถ้ามันบรรลุวัตถุประสงค์ของมันแล้วมันก็สิเหตุคือกันเห่มิด
ใช มันเป็นแบบนั้นไง
ไม่ใช่แค่คนเดียวคน
ใช่นะครับนะ